อ้าวครับ
ดูคลิปไอ้คลิปอ่ะจัดเร็วๆจัดเต็มๆ
คลิปอาจารย์นะจัดนะครับจัดครับ
น่ะมุกมานี่แล้วยีบุญ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ไงหัวมุกเลย
จะแม่งตัว
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ยีบุญ
ปั่นเร็วๆสิ
นี่ไม่ไม่ต้องเร็วหรอกมานี่นี่ยีบุญนี่
โอ้ ไม่มีมุมไม่มีมุม
เร็วๆ
เอาแล้ว
เดี๋ยวมานี่ ไปติดเบ็ดอีหนีเปล่า
อันนี้ก็
ไหนล่ะปลาไปถึงไหนล่ะ
นี่มุดเข้านี่มุดเข้านี่ ระวังระวังอย่าบุก
อุ้ย
ไหนล่ะ
เดี๋ยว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 
ครับชุลมุนอยู่ครับตอนนี้
เออเนอะ เฉยๆใจเย็นๆระวังมันสลัดด้วย
เปิดหน้ารอกมันระวังหน้ารอก
ลึกป่าดูดิ
เข้าตาเข้าตาใจเย็นเข้าตา
ฮะ โอ้ยอย่างนี้ไม่เหลือ
เข้าตา เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ลอกหน้ารอกอ่ะยีบุ้ง
นี่นี่ ถึงว่า
เดี๋ยวดุร้องเลย
เฮ้ยไปละเล่นไปละ
ทำไมทำไม
ถึงมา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 นะถึงมา ถึงมา
เข้าตาแล้ว
เบาตาแล้วไม่ต้องกลัว ไอ้เย็น
จัดแล้วอ้าวอ้าวไอ้ไอ้แมวอยู่ป่ะไอ้แมวอยู่ป่ะ
เย็นเย็นเย็น ยังไงลงมาบ่
ไอ้ยะ
เปิดหน้ารอกไม่ได้เปิดหน้ารอกไว้หน่อยสิ
มาแล้วมาแล้วมาเลย
เอา ข้างหลัง
อะไรวะ
เคลียร์เองไปเคลียร์เอง
เอ้ย
อยู่กันพอแรง แม่แดกได้
ลึกนะลึกนะ
เอ้ย
โทรศัพท์โทรศัพท์ดูไหม
ดึงยามันหน่อยไม่เป็นไร เอายกเลยยกด้วย เย็นเย็น
เข้าตาญี่ปุ่นกลัวใจเย็น
ยกยกขึ้นมา
โยนโยนข้ามฝั่งมาข้ามฝั่งมานี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันลื่น ฟังมันลื่นใจเย็นเย็นใจเย็น มันลื่นมันลื่น เอาพัว
พูดมา เออ
วู้ฮู้
ตาย
ตายครับตอนนะ
นี่แม่งตาย
เยส แม่งตาย
แม่รอมาสี่เดือน
โอ้โห
หายโมโหเข้าตา
ตัวนี้กิโลครับตัวนี้กิโลครับผม
แม่งต้องมีแปดขึ้นตัวนี้
นี่กิโล นะครับ นะครับโอ้โห
แปดไป
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
แปดพันผ่านแปดพันผ่าน
แมวดูดูอาจารย์ดูอาจารย์
มาเพราะทิ้งแม่ให้หมดไอ้ตัวไหนไม่แดกอ่ะ
อ่า
ทิ้งแม่งไป อะไรล่ะกู